หลังจากมีประเด็นดราม่าในสนามแรก สาวไทยเตรียมป้องกันแชมป์สนามที่ สอง การแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิง ซี วี League สองพันยี่สิบห้า ซี เอ วี League สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง ที่นินบินยิมเนเซียม จังหวัดนินบิน ประเทศเวียดนาม ช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทัพนักตบลูกยางสาวไทย แชมป์ในสัปดาห์แรก จะประเดิมสนามเกมแรกพบกับอินโดนีเซีย ทีมอันดับ ห้าสิบหก ของโลก ที่กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนาสร้างทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากสถิติที่พบกันที่ผ่านมา สาวไทยทำได้เหนือกว่ามาก เป็นฝ่ายเก็บชัยได้ทั้งหมด เราลองไปดูสถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้กัน Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทย versus อินโดนีเซีย ไทยชนะ ห้า อินโดนีเซียชนะ ศูนย์ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อ ศูนย์ เซต ซี วี League สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อินโดนีเซียแพ้ไทย ศูนย์ต่อ สาม เซต ซี วี League สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินโดนีเซียแพ้ไทย ศูนย์ต่อ สาม เซต ซี วี League สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไทยชนะอินโดนีเซีย สามต่อ ศูนย์ เซต ซี วี League เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินโดนีเซียแพ้ไทย ศูนย์ต่อ สาม เซต ซีเกม สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะลงเล่นพบกับอินโดนีเซียในวันศุกร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้า นาที แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วแฟนๆ คิดว่าเราจะเสียเซตไหม